โอ้ครับนี่ เห็นเห็ดโพนนะครับพี่น้อง สี่ห้าดอกครับโอ้ออกเป็นตุ่มเลยครับ เห็ดโพนครับพี่น้อง สวัสดีครับ ยามเช้าครับมื้อนี้ก็ มาลองหาเก็บเห็ดเบิ่งครับสิคือนำเขาบ่เนี่ยบ่เคยได้มาหาเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งแหละครับพี่น้อง ว่าสิมานบ่สิหาเห็ดเห็นนำเขาบ่ครับพี่น้อง เข้าป่าแล้วมื้อนี้บ่ได้เข้าบ่ได้ลงหนองลงหยังดอกครับ มื้อนี้เข้าป่าเทื่อหนึ่งครับ ครับก็เห็นนี่ครับพี่น้องเห็ดโอ้ เห็ดนางแลครับ นี่สามดอกเลยครับพี่น้อง ครับ เห็ดนางแลครับพี่น้อง โอ้ครับ เห็นอีกแล้วครับเนาะ โอ้มีแต่ดอกเทาๆครับพี่น้อง สองดอก ครับ ครับ โอ้ครับ เห็ดหยังนี่ครับ โอ้หยังกินเนาะนี่ครับ นี่ โอ้ดอก มันเหมือนเลยแหละ โอ้ครับนี่ก็ เป็นเห็ดโพนครับเห็ดโพนเห็ดไข่ครับพี่น้อง ครับ เห็ดโพนเห็ดไข่ครับพี่น้อง ครับ งามๆอยู่ครับ โอ้ครับนี่ เห็นเห็ดโพนนะครับพี่น้อง สี่ห้าดอกครับโอ้ออกเป็นตุ่มเลยครับ เห็ดโพนครับพี่น้อง ครับ จุ่มงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดโพนเห็ดไข่ครับ โอ้ออก หม่องเดียวนี่สี่ห้า ดอกน้อยๆครับ
โอ้ได้ตัวนี้
เออ
เอาสิดูลงไป
โอ้กำลังออก ห้อยคนมาหาเอ๊ะคือบ่ก็หา
หาอยู่เขาบ่เห็น
เขาบ่เห็นนี่ครับ นี่อีกครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับโอ้ขาใหญ่แล้ว นี่ครับ นี่ครับนี่ลูกน้อยครับพี่น้อง เห็นแล้วก็ต้องเอานะครับบ่เอาก็คนอื่นเขาเอานี่ ครับ น้อยๆนี่ครับกำลังออกครับ อันนี้ก็เห็ดแป้งครับพี่น้อง โอ้ดอกงามๆอยู่ครับ แป้ง โอ้ แต่ลูกน้อยครับ ตัวนี้ขี้ลายครับ ตัวใดขี้ลายจะเอาไปเฮ็ด ไปปล่อยปลาย่างครับพี่น้อง โอ้ครับนี่ก็เห็ดไข่นะครับพี่น้อง เห็ดอันนี้บ้าน เกือบเฒ่าแล้วครับพี่น้อง นี่
อ๋อ โอ้นี่นะ
เห็ดเป็นทู
อืม
เห็ดไข่เห็ดโพนครับ
เออ นี่ ต่อ
ครับนี่ก็เห็ดทานครับพี่น้อง
ลายเลย
เห็ดทานครับ โอ้เห็ดทานเฒ่าเดี๋ยวนี้ ครับ อันนี้ตัวใดเฒ่าจะเอาไปปล่อยอยู่ป่าย่างครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ เห็ดเฒ่าเลยพี่น้อง ครับอันนี้ก็ เห็ดโพดครับพี่น้อง เห็ดโพดนี่อีกแล้วครับ นี่ครับ งามงามครับ ครับ แล้วก็ เห็ดทานครับ
เห็ดทานเห็ดทาน
โอ้เห็ดทานก็มีแต่ตัวดอกงามๆเลยครับ
นั่งเบิ่งแต่แดงมันเพื่อคนดินอยู่นี่มานี่ก็สิพอ
ครับตัวนี้ก็โอ้ นี่ครับเห็ดทานครับ เห็ดทานโอ้ มันเฒ่าแล้วตัวนี้
เราก็ใช้ทางเรา
ครับ ก็ได้อยู่ครับ
เราก็ได้เอาไปกับไป
นี่
เรียกพัดที่เฮียน
ครับอันนี้ก็มาหาเห็ดอยู่ ป่ารอบบ้านเนี่ยครับ หาเห็ดก็บ่ทันเขาแล้วครับอันนี้เขามาไต่เอาคนเมิดครับหากลางเว้นก็บ่ได้ นะครับครับก็ได้เห็ดทานเลยครับพี่น้อง ทานงามๆอยู่ครับ ติดบานแล้วครับ ครับนี่ก็เห็นอีกแล้วครับ สองสามดอกโอ้มันเฒ่าหมดเลยพี่น้องนี่ เห็ดทานเลยครับ นี่แต่เห็ดเฒ่าเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะครับ ครับ นี่ก็ดอกน้อยๆครับ เห็ดถ่านครับ เบิ่งไปก็ดำๆอยู่ซี่เลยพี่น้อง เห็ดเฒ่าตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ถ่านน้อยครับ เห็ดถ่านเลย ตัว เฒ่าตัวอ่อนก็ได้ก็เอาหมดแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวเฒ่าจะเอาไปเฮ็ดไปปล่อยอยู่ป่า ย่างป่าขยอมอยู่สวนครับพี่น้อง เห็ดยางอู้ออกหม่องเดียวหลายตัว ครับ โอ้ได้เห็ดยางเลยโอ้เห็ด ถ่านเลยครับออกหม่องเดียว แต่มันแก่เติบแล้วครับ นี่ครับ บ่เห็ดถ่านวะนี่ ครับ ครับ โอ้ เห็ดถ่านครับ ครับเห็ดถ่านอีกแล้วครับ ครับ พี่อีกครับอู้ นี่ ก็2-3ดอกอีกครับ เห็ดถ่านครับ ครับมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดอื่นบ่ได้เอาแม่นเห็ดถ่านนี่แหละพี่น้อง ครับ ครับก็ได้บ่หลายแล้วครับ ได้เห็ดถ่านเห็ดไข่แน่ครับพี่น้อง นี่เบ็ดเป็นเห็ดรวมครับ เห็ดรวม หายากบ่ทันเขาครับมาไต่เอาหมดครับพี่น้อง